เอาละครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเล่าเบาๆเรื่องสุขภาพนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมีเรื่องมาแชร์กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะด้วยคลิปที่แล้วก็ช่วงนี้อยากจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะพูดนะครับผมก็ก็เลยทำมันต่อเนื่องไปเลยทีเดียววันนี้อัดหลายๆคลิปเลยเดี๋ยวค่อยไปตัดทีเดียวนะฮะโอเคก็ หลังจากที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับการอ่านฉลากไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มันจะส่งผลให้กับร่างกายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายด้วยนะครับผมทีนี้นะฮะที่เราต้องรู้ไว้ก่อนเลยคือการออกกำลังกายเนี่ยหลักๆเลยมันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการออกกำลังกายแบบ weight training ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับนั่นก็คือการ cardio เนี่ยมันก็จะเป็นเน้นหนักไปเรื่องของการบริหารปอดนะครับทำให้เราเนี่ยมันมีความอึดมากขึ้นจะวิ่งหรืออยากจะแบบทำกิจกรรมต่อเนื่องเงี้ยมันก็จะเพิ่มทำให้ปอดของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะดีมากๆเลยสำหรับสายที่อยากจะ burn ไขมันที่อยู่ในร่างกายหรืออยากจะเพิ่มการเผาผลาญในวันนั้นให้มันเยอะขึ้นนะครับก็จะเน้นเรื่องการ cardio เป็นหลักเลยนะครับสำหรับสาย burn นะครับซึ่งของผมเองเนี่ยในช่วงแรกของการที่ลดไขมันเนี่ยก็เน้นเรื่องการ burn เป็นหลักเช่นเดียวกันนะครับผม burn เยอะมากๆเลยก็จะทั้งวิ่งทั้ง body combat เลยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้ระยะไกลขึ้นนะครับระยะนานขึ้นแล้วก็หายใจเป็นจังหวะมากขึ้นในช่วงที่เราออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการ weight training weight training นะครับก็จะเน้นเรื่องการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและก็รูปร่างของเรานั่นเองถ้าใครนะครับที่อยากจะมีรูปร่างที่กระชับนะครับไม่อยากจะมีต้นแขนต้นขาเหี่ยวย้วยหย่อนยานอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งเลยก็คือการออกกำลังกายนี่แหละครับที่มันจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีการพัฒนาและก็แข็งแรงขึ้นมาได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเองอย่างตัวผมนะครับตอนที่น้ำหนักตัวน้อยๆแล้วไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้ weight นะครับเหมือนเรา burn มากๆไปเนี่ยและเราไม่ได้ weight เลยเนี่ยผมก็วิดพื้นแทบจะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับต้องมาเริ่มฝึกจากหนึ่งใหม่เลยก็คือเริ่มจากค่อยๆวิดพื้นวันละนิดวันละหน่อยค่อยๆพัฒนาตัวเองมาครับแล้วก็ด้วยการออกกำลังกายที่เราทำอย่างต่อเนื่องและก็โภชนาการด้วยการกินวิตามินและโปรตีนให้มันเพียงพอเนี่ยมันก็สามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อของผมเนี่ยให้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ วิดพื้นได้เยอะขึ้น เราสามารถทำกิจกรรมแบบ weight training ได้เยอะขึ้นนะครับ กิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าอันเนี้ยคือประเภท cardio หรือประเภทนี้คือการ weight training นะครับ การที่เราทำอะไรเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ก็คือการ cardio แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นการเดิน การวิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ แอโรบิก เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ครับ ที่มันสามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และทำให้ร่างกายเรามีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยอยู่ในระดับสูงไปนานๆนะครับผมอันเนี้ยมันจะทำให้เลือดเราสูบฉีดดีขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็คือการ cardio นั่นเองนะครับผมมันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มการเผาผลาญในวันนั้นๆได้ดีขึ้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการ weight training นั่นเองนะครับ weight training เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการยกน้ำหนักนะครับ เข้ายิมไปยกน้ำหนักและออกกำลังกายแบบเป็นแรงต้านนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดแรงต้านเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น weight training ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าเราจะวิดพื้น เราจะ sit up เราจะ squat หรือเราจะ bench press นะครับ เข้าไปใช้อุปกรณ์ในยิมเนี่ย มันก็ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นการ weight training ทั้งนั้นเลยนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดมีแรงต้านขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่า weight training นะครับ weight training จะไม่ได้หักโหมเหมือนแบบทำต่อเนื่องกันตลอดเวลานะครับ การ weight training เนี่ยจะต้องมีการพักเซตนะครับ อย่างเช่นทำหนึ่งเซตแล้วก็พัก แล้วก็ทำต่ออีกหนึ่งเซตหลังจากที่พักไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งนาทีหรือสองนาที ก็แล้วแต่ว่า คนคนนั้นนะครับมีโปรแกรมที่จะดูแลรูปร่างตัวเองแบบไหนนะครับ ก็จะมีการแยกย่อยอีกต่างๆ นานานะครับ เกี่ยวกับการที่เราจะพัฒนากล้ามเนื้อให้มันเป็นใหญ่ขึ้นต้องทำยังไง เราจะพัฒนากล้ามเนื้อให้มันกระชับ มันจะทำยังไงเนี่ย อันเนี้ยก็จะมีแยกย่อยอีกต่างหากนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปวิดีโอต่างหากออกมานะครับ เพื่อไม่ให้มันจะยาวเกินไปนะครับผม นี่แหละครับคือการออกกำลังกายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองเลือกวิธีของเราดูนะครับ ว่าตอนนี้เราต้องการจะใช้การออกกำลังกายแบบไหนนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่ได้ว่าจำเป็นว่าสัปดาห์หนึ่งต้อง cardio อย่างเดียว หรือสัปดาห์หนึ่งต้อง weight อย่างเดียว มันจะมีการผสมผสานกันไปอีกต่างๆ นานานะครับ อยู่ที่โปรแกรมของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าตอนนี้แต่ละคนต้องใช้โปรแกรมแบบไหนนะครับ อันนี้ในรายละเอียดลงลึกเนี่ย มันค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผมเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ทุกคนได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย